คุณเชื่อเรื่องการเรียนรู้นอกกรอบไหม ลองไม่ฟังเพลง แล้วมาเล่นกับเขาแทน แล้วทำไมพ่อแม่จะเป็นของเล่นให้เขาเรียนรู้ไม่ได้ แล้วใครบอกว่าการวาดต้องอยู่แค่ในกระดาษ แล้วถ้าเขาออกนอกกรอบมากไปล่ะ
Don't stop me now. Let me do it my way.
หลุดจากกรอบความคิดเดิมๆของเราเพื่อไม่ให้เขาหยุดพัฒนาการ
You proud
เรียนรู้
with the magic I create. Don't stop me now. Set my creativity free. I'm gonna make you proud with the magic I create.
สิ่งที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นได้จากการเรียนรู้นอกกรอบของเขา
Don't stop me now.
S26 Go Progress